แต่ขันหน้าตาดีบนต้องฟากเดินนายก เอาเข้าไปน้ำ
ส่วนสูตรหญิงสองคน ผู้ต้องกักขังชายสิบสามคน ผู้ต้องกักขัง
จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ข้าพระพุทธเจ้า
สบู่ยาสีฟัน น้ำยาซักผ้า นะครับ
อุทิศพระวรกาย พระปัญญาและพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญ มาเป็นแนวทางดำรงชีวิต ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ของพระราช ต่อไปทีละส่วนเนาะ เอาส่วนไหนก่อน
ก็ประกาศ พี่น้องประชาชนลุกครับ แล้วก็ท่านจินตนานะครับชวานวงศ์ ท่านประมวลลาภจิตนะครับหัวหน้าสำนักงาน ท่านคณะกรรมการเหล่ากาชาด
ใจเลย
ครับก็ขณะนี้กำลังเข้ารับอาหารนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานพิธีแล้วก็ ครับไป หม้อด้วยกันครับ
ทุกท่านณโอกาสนี้นะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือท่าน นายกเหล่ากาชาดนะครับวันนี้นอกจากจะ นำรายการอาหาร ผัดกะเพราหมูพะแนงหมูพ่อค้าจังหวัดเลยนะครับ